คูณ40จ้า เปิดมานะคะ แตงโม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ หน้าเกม GTM นะคะ ฝากเงินเข้ามา 100 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยว วันนี้ก็จะขอจัดเป็นสวีทโบนันซ่าเหมือนเดิมนะคะ จัดกันที่ ทุน 100 บาทนี้นะ สามารถเลือกปรับ bet กันได้นะคะ bet เกมขั้นต่ำนะ bet เกมขั้นต่ำนะคะ ตอนนี้มันปรับใหม่เนาะ อยู่ที่ 1 บาทเท่านั้น แล้วก็ซื้อฟีเจอร์ขั้นต่ำ 100 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าซื้อฟรีสปินขั้นต่ำ 100 บาทจะเป็นยังไงนะ ไปกันเลยนะคะ คูณ40จ้า เปิดมานะคะ แตงโมมาสวยสวยสวย
Nice.
ว้าว คูณ50นะ เอาว่ะ เอาว่ะ 217 บาทจ้า 217 บาทนะคะ แตกกันมานะ ไปกันเลยนะคะ เปิดมารอบแรกก็ ดี เปิดมาได้ดีนะ คูณมา ตัวคูณมา
Nice.
โอ้มา แต่ก็ได้กำไรกันมาแล้วนะ เราลงทุนมาแค่ 100 บาทเองอะเนาะ ไปกันต่อเด้อ เฮ้ย
Nice.
คูณเหรอวะ
Cool.
เสียดายมากเลยอะ คูณ6อะ
Yummy.
ต่อได้เลย เฮ้ย ได้เพิ่มมาอีก5รอบปะ ได้เพิ่มมาอีกปะ 5รอบปะ เป็น15ฟรีสปินนะ
Nice.
โอ้โห คูณ อุ้ย คูณ10 โอ้ ว้าว เออ คูณมาต่อ โอเคนะคะ ซื้อฟรีสปินรอบนี้บวกมา 428 บาทนะทุกคนนะ 428 บาทนะคะ เล่นง่ายนะ แตกง่ายด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันก็ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คลิกเข้ามาได้เลยเนาะ งบน้อยทุนน้อยเล่นได้หมดเลยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า